สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Ormarr เนาะซึ่ง Ormarr ใน patch นี้ผมได้รับการปรับมาใหม่เนาะ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะปรับมาในทาง buff มากกว่านะครับผม ซึ่ง Ormarr เนี่ยเป็น tank support ที่ค่อนข้างอยู่มานานเนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครทันช่วง season แรกๆเนี่ยตัว Ormarr เนี่ยจะเป็น support ที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะ จนมาถึงตอนนี้ก็ได้รับการ buff ได้รับการ nerf มาเนาะ ก็สำหรับการ buff ครั้งนี้มาก็น่าจะทำให้ Ormarr กลับมาได้นะครับ และตัวมันค่อนข้างเก่งขึ้นเลยนะ จากที่ผมเล่นมานะครับผม ก็อัพ2มาก่อนเนาะด้วยความที่ skill 2ของ Ormarr เนี่ย เก็บ stack กับ creep ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา สมมติว่าอยู่ใน team fight เนี่ย แล้วก็มี creep อยู่ด้วยเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราทุบ โดนทั้ง creep ทั้งคนอ่ะโอกาสที่เราจะได้ทุบ เป็นค้อนแดงเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผม ก็คือมันปรับมาตรงนี้เนาะเพราะว่า patch ก่อนเนี่ยตัวมันจะเก็บ stack ได้แค่คนเนาะทุบคนนะครับ แต่อันนี้ทุบ creep ก็ได้ stack ละถือว่าค่อนข้างน่าเล่นเนาะเดี๋ยวตัดมาข้างล่างดีกว่าครับผม นี่ก็ช่วยป่าฟาร์มไปเนาะ ก็แนวการเล่น support ก็จะประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็จะเดินตาม support เนาะช่วยฟาร์มเดินตาม support แล้วก็ไป gank นะผมดูจังหวะนี้นะผม skill หนึ่งเข้าไป skill 2เห็นไหมครับ คิวผม reset เลยนะเพราะว่าเมื่อกี้มี creep แล้วก็มีคน2คน ทำให้เมื่อกี้เพนกำลังจะ ulti หนีใช่ไหมแต่โดนผมขัดก่อนนะครับผม งั้นตัวมันเนี่ยค่อนข้างเก่งขึ้นเยอะเลยนะผมสำหรับ Ormarr เนาะ แล้วก็ได้มีการเปลี่ยน passive ใหม่เนาะจาก แต่ก่อนนะผมถ้าจะ มี cooldown เนาะเวลาติด stun นะผมแต่นี้ไม่มี cooldown แล้วแต่จะใช้ดวง เยอะขึ้นนะครับผมก็คือจะมีโอกาสน้อยลงนั่นแหละ นี่ก็มาช่วยเนาะนี่ไม่ last นะผม ก็เล่น support พยายามอย่า last เพื่อนเนาะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับผมให้เพื่อนเรา kill ดีกว่าเนาะ เนี่ยผมก็เดินไปเนาะ เนี่ยก็เดินเช็คพุ่มให้เพื่อนนะผม เราสามารถทุบ creep ได้เนาะเนี่ยครับผมเห็น stack ที่ค้อนขึ้นไหมถ้าเกิดครบ3 stack ปุ๊บจะกลายเป็นค้อนแดงเนาะ อันนี้ก็ ทุกคนก็น่าจะรู้อันนี้ mage เขาแหลมนะผมเนี่ยครับ skill ไปเลย ไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้ครับผมเพราะว่ายังไงเขาก็ตายเนาะ นี่ผมยังไม่ใช้ skill 2นะ เนี่ยผมเข้าไปทุบ skill 2 reset ปุ๊บ skill 2อีกที ulti เนี่ยอันนี้รับ3ไปนะ แต่ก็เพื่อนเรามาช้าไปนิดหนึ่งนะผมนี่ก็กลับบ้านนะ เมื่อกี้ผมลองเข้าไปเล่นดูเนาะว่ารับ damage ไหวไหมก็รับไหวอยู่นะครับผม แต่ข้อเสียของ Ormarr เลยก็คือตัวมันไม่ได้หนาเท่าแท้งตัวอื่นเนาะ จะเป็น support tank ทำจังหวะมากกว่านะครับผม ตัวมันเลยก็เลยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเนาะ ก็ได้รับการ buff มาก็น่าจะเล่นได้ครับผม ถ้าใครเบื่อก็สามารถเล่นได้เนาะ ตัวมันได้รับการ buff มาแต่ว่าถ้าใครดวงดีเนี่ย จะติด stun บ่อยมากนะ เวลา ulti นะครับผม ก็สามารถขัดอีกทีมได้ค่อนข้างดีนะ นี่ก็เดินนำเลยครับผม support เนาะแต่ข้างบนโดน นี่ต้องดู minimap บ่อยๆนะนี่เห็นแล้วว่า mage เขาจับนะนี่เข้าแล้วครับผม ทุบ ulti เนาะ ก็จะเล่นประมาณนี้ครับผม เข้าไป skill 1 skill 2แล้วก็ ulti เนาะ แล้วก็มันโดน nerf นิดนึงเรื่องของ ulti นะครับผม ulti ของเขาเนี่ยจะไม่สามารถใช้คู่กับ skill 1ได้แล้วเนาะ แต่ก็มันยังใช้กับ flicker ได้นะ ทีนี้ก็เดินไปแล้วผม โอเคนี่ก็ เก็บ objective ไปเลยเนาะ ก็ตัดมาตรงนี้ดีกว่าครับผม นี่เปิดนะ นี่ผม skill 1ไม่โดนนะ ถ้าโดนเนี่ยผมจะได้งัด นานขึ้นด้วยเนาะ skill 1ได้งัดนานขึ้นด้วย 0.25 วิมั้งครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้ผมได้งัดผม skill 2ก็น่าจะตายได้นะ เพราะว่าโจ๊กเกอร์เรามี ulti นะครับ เดี๋ยวแล้วก็ลงไปช่วยล่างครับผม เพราะว่า carry เราน่าจะยืนคนเดียวได้สบายอยู่แล้ว โอเคเราก็วิ่งลงไปแล้วผม นี่ก็เขาไม่รอดอยู่แล้วนะโอเคเราก็ไม่เอานะผมแล้วก็มาเคลียร์ creep เนาะ ก็เล่น Ormarr พยายามเดินบ่อยๆเนาะจะไม่ค่อย babysit เท่าไหร่นะเพราะว่าตัวมันเนี่ย เก่ง teamfight เล็กๆเนาะหรือว่าเก่ง gank นะครับผม เดี๋ยวนี้เขาแหลมนะ เนี่ยผมตัวเราเป็นตัวที่ซีซีค่อนข้างหนานะ ฉะนั้นเนี่ยอีกทีมเนี่ยถ้าเป็นตัวที่ โดนขัด แล้วแบบ skill ไม่ได้ใช้หรือว่าใช้ยากเนี่ยจะค่อนข้างแพ้ทาง Ormarr เนาะ วันนี้ฟอร์เรนโดนดึงเนาะไม่รู้ว่าโดนดึงได้ไงดึงไกลมากนะครับผม วันนี้ด้วยความที่เราไม่ได้สื่อสารกันเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเข้าหรือว่าจะออกดีนะผมก็เลยโอเคไม่ออกไม่เข้าแล้วกันเนาะ ก็เล่นโซโล่นะผมก็จะลำบากอย่างนี้แหละ วันนี้เพนกลางเนาะ นี่เพื่อนเราเล่นเนาะถือว่าเพื่อนเราทำดีนะ ได้เพนเนาะเกือบเสียป้อมแล้วแต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวนี้ต้องขึ้นไปช่วยบนนิดนึงนะครับ เดี๋ยววิ่งมา แล้วตัวมันวิ่งช้านิดนึงเนาะ ผมเอา rune มาเป็นrune ไม่ได้ใส่ rune วิ่งมาเนาะ ก็จะวิ่งช้านิดนึงนะผมเอาไว้เน้นยืนนานๆเนาะ ตัวมันก็อย่างที่บอกข้อเสียของมันก็ยังเลือดน้อยนี่ครับผม อันนี้โชคดีเนาะที่ไม่ติด stun นะผม ติด stun เมื่อกี้เพื่อนเราอาจจะถึงเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคแล้วก็ลงมาล่างด้วย ก็พยายามเดินเปิดพุ่มบ่อยๆเนาะ เพราะตัวเราเนี่ยมี skill 1ไว้หนีอยู่แล้ว ก็ flicker เนาะ โอเคครับผมจริงแล้วก็ของ support นะถ้าสมมติว่าอีกทีมเนี่ยไม่ได้มี CC เยอะขนาดนั้นก็ออกเป็นโล่หรือว่าออกเป็นแหวนก็ได้ครับผม อย่างเกมนี้อีกทีม CC ไม่เยอะเลยนะ อันนี้ลงมาช่วยครับผม นี่ฟอร์เรนเกือบทำดีนะแต่ ยังตายอยู่ดีเพราะว่าเพนมาช่วยเนาะ เนี่ยเราก็มาช่วยทำจังหวะให้เพื่อนได้ครับผมเนี่ยเห็นไหม ช่วยนิดหนึ่งก็ยังดีครับผม แล้วก็เดินขึ้นเนาะเล่น Ormarr ก็อย่างที่บอกจะเดินบ่อยหน่อยเนาะ จะไม่ค่อย babysit นะครับ ก็ผมว่า ปรับมาแผ่นนี้ค่อนข้าง เอาใจสาย support เลยเนาะ ซึ่งผมก็แต่ก่อนก็เคยเล่น support บ่อยอยู่นะครับผมแต่สมัยนี้ก็คือไม่เล่นละจังหวะนี้เพื่อนเราน่าจะตีป้อมเนาะ ไม่น่าเข้าไปลึกขนาดนั้นอาจจะเข้าไปแปะ ulti แหละแต่โดนจับเนาะ ก็ตายไปเนาะก็ผมช่วยได้แค่นั้นแหละครับเพราะว่า ป้อมมันตีเพื่อนไปแล้วเนาะ นี่ก็เล่นรอหนักนะนี่เนี่ยต่อครับผมเขาเสีย flick นะถือว่าคุ้มนะครับผมจังหวะนี้ ต่อได้เขาเสีย flick เนาะนี่ครับผมมันเก็บ stack กับ creep เลยนะเพราะว่า ก็ทำให้เราเล่นง่ายมากเลยนะผม นี่รอติรอ skill 2นะนี่โดนขัดนิดนึง นี่ตอดนะผมเพราะว่าตัวเราไม่ได้มี damage เยอะอยู่แล้วเนาะ ถึงแม้ว่าตัวมันจะ skill ดูแรงเนาะแต่มันก็ไม่ได้มีขนาด damage เยอะเนาะ เดี๋ยวตัดมาข้างล่างครับผม กี้ก็ warp กลับบ้านเนาะก็โอเคมาให้เพื่อนเก็บ objective นะครับผม เนี่ยครับผมแล้วก็ นี่รอนะนี่เก็บ skill 2ให้ดีครับผม เผื่อเขาเข้ามาตรงมังกรเนี่ยเวลาเขามาโดนกับมังกรเราเนี่ยจะได้นี่นะ อันนี้โดนมังกรยกพอดีนะ มังกรทำซีซีจังหวะพอดีแล้วก็เลย <laughs> เพื่อนเราตายเลยนะตายฟรีนะผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็โดนมังกรยกด้วยพอดีเนาะนี่ถอยก่อนเนาะ skill 2ครับผม skill 2อีกทีนึง นี่เรายังมีโล่ไงผมเลยกล้าเล่นนะ ก็ถอยเลยครับ เพราะเมื่อกี้อ่ะโดนมังกร งัดขึ้นพอดีเนาะก็เลยผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ เพนก็โดดลงมาพอดีนะผมเพื่อนเราก็เดินโดนเบิร์ตตายไป ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็โอเคเข้าพุ่มเนาะ อันนี้เขาเปิดไอ้นี่นะนี้เราเขาเห็นแล้วละแต่ เราเดินขู่เขาไปก่อนนะผม นี่ไม่น่าเปิดนะเพราะว่าป่าเราอยู่ข้างล่างนะผม นี่ก็แค่มาเดินขู่ๆไว้ก่อนเนาะ ครับผมเนี่ยครับเดินขู่ไปเฉยๆนะเพราะว่า เข้าไปก็ไม่น่าคุ้มนะผมนี่เพื่อนเราโดนนะ นี่ช่วยนิดนึงนะผม นี่เพื่อนเราเกี่ยวสวยนะแต่อันนี้เขาจับผมนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผม พอจับปุ๊บเราถอยเลย แล้วก็พลังแฝงเนี่ยถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็น Devil กันเนาะซะส่วนใหญ่นะผม เข้าไป skill 1 skill 2 ulti นะผมแล้วมันก็จะ reset cooldown เนาะ สมัยนี้ก็เล่นเป็น full tank ก็ได้ครับผม หรือว่าจะเล่นอีกสายหนึ่งเป็นสายDesperate Duel ก็ได้นะครับผมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเนาะไอ้ดาบแดงอะครับผม ดาบตั้งที่ตีครบ10ทีมันจะเลือดเด้งอะครับ เนี่ยเราปั่นเลยครับผม เห็นไหมครับเพนโดน stun นะเมื่อกี้นะผม โดนโจ๊กเกอร์ขัดด้วยเนาะ แล้วก็เพนโดน nerf นะผมเวลา ulti เนี่ยจะไม่กัน damage 50% นะเมื่อกี้นะผม ว่าถ้าเกิดเป็น patch ก่อนเมื่อกี้เขาอาจจะรอดเนาะ แต่ทีนี้ก็คือโดน damage เต็มนะ เนี่ยผมตัวเราเกี่ยวก็ค่อนดีนะ ตัวเราจะเน้นเป็นตัวเกี่ยวซะมากกว่านะผม ตัวทำจังหวะเนาะ จะไม่ได้เข้าไปแทงจ๋าขนาดนั้นนะครับผม คือจังหวะนี้ก็ ผมกะจะกลับนะแต่ก็โอเคมาช่วยเพื่อนนิดนึงก่อนนะครับผม <laughs> แล้วก็กลับอยู่ดีเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาข้างบนเนาะ คือจังหวะนี้ก็เหมือนจะเตรียมรอเล่นนะ ทีนี้ก็ดูไอ้พุ่มไปก่อนนะผม อันนี้ผมเดินไปเนาะนี่ผมไม่คิดว่าเขาจะอยู่เยอะนะผมเนี่ย4ตัวนะเนี่ยผมอย่างที่บอกแล้วว่า Ormarr เนี่ยไม่ใช่ตัวที่หนาขนาดนั้นเนาะ จะเป็นตัวทำจังหวะซะมากกว่านะเมื่อกี้ผมโดนไปตายนะ ขนาดผมว่าผมมีของแทงเยอะแล้วนะ ยังโดนแบบชุดเดียว ตายนะ ฉะนั้นนะผมเล่น Ormarr เนาะ จะเล่นเป็นเน้นจังหวะมากกว่านะผมทำจังหวะนะ จะไม่ได้เล่นแบบ แทงจ๋าขนาดนั้นนี่เพื่อนเราพลาดเนาะ เข้าไปโดนจับฟรีๆนะ ก็คือด้วยความที่ล้างของล็อกซี่เนี่ยถ้าเกิดเรากดล้างก็จะไม่ล้างเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยกเว้นจะล้างด้วย Purify นะวันนี้ป่าเราทำดีนะ ได้ mage เข้ามานะเป็นตัวสำคัญเลยนะ ว่าถ้าไม่มี mage เขาเนี่ยทีมเราจะเล่นง่ายมากเลยครับผม โอเคจังหวะนี้ก็ late game เนาะแต่ก็โอเคครับผมนี่ครับเราเก็บ stack กับ creep ได้นะ แล้วเราก็จะทิ้งเป็นค้อนแดงไว้ก่อนเลยก็ได้ครับผม เพราะว่าเผื่อได้แบบรอทำจังหวะเนาะโอเคจังหวะนี้เราก็มาดูว่าผมว่าเขาเปิดไหม นี่เขาเปิดนะ โอเคก็รอเลือดน้อยนิดนึงเนาะนี่ผมกะเข้าไปร้านเลยเพราะว่าเพื่อน ป่ากำลังมาเนาะนี่ผมได้ครับผม ถือว่าดีเนาะ ผมก็ยื้อนานพอที่ป่าเรามาทันพอดีเลยนะเห็นไหมครับ ก็ได้มา2เนาะ นะครับผมถือว่าคุ้มนะ support แลกกับ2ตัวนะผมถือว่าคุ้มมากเลยนะเมื่อกี้ อย่างนี้ก็จริงก็น่าจะเป็นหน้าที่เพื่อนนะมาเคลียร์นะแต่ไม่มีใครเคลียร์ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ของที่นิยมมากในสมัยก่อนนะมันก็คือ Frost Cape เนาะ เวลาเราพุ่งไปงัดเนี่ยเราจะได้เกี่ยวเขาแบบหนืดๆเลยนะ เนี่ยครับผม แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะ fighter ที่ไม่มีแบบ mobility เนี่ยโห โดนเราเกี่ยวทีเนี่ยเจ็บนะนี่ครับผมเก็บ นี่เขายังรอดมาได้นะเพราะว่ายังกันซีซี่อยู่นะ skill 1นะผม ของเพนเนาะ นี่เพื่อนเราเข้าไปลึกนะถือว่าทำดีครับผม โซนเนาะ นี่ถอยแล้วผมได้ป้อมละ แล้วก็เพื่อนเราโลนะ โอเคผมจังหวะนี้ก็รอเล่นเนาะนี่เพนมานะ นี่รอขัดครับผม เนี่ย skill 2ทุบเห็นไหมเมื่อกี้เขาจะ ulti นะ แล้วโดนเราขัดนะผม เนี่ยเราก็ขัด mage เขาเนาะแล้วก็เราก็สามารถล้วงเขาได้นะ เป็นไง เป็นตัวที่ทำจังหวะดีนะผมแล้วก็แอบมี damage ด้วยนะ ถึงจะ damage ไม่ได้จัดมากนะครับผม ก็ปรับมาครั้งนี้ถือว่าเล่นง่ายมากขึ้นเลยนะครับผมสำหรับ Ormarr เนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นด้วยนะ นี่เอาป้อมก่อนนะผม เดี๋ยวพอได้ป้อมปุ๊บโอเคคนก็จะสบายแล้ว ulti เราก็ยังดูดเลือดเหมือนเดิมเนาะ ถือว่าเป็นการ buff ที่ค่อนข้างดีนะผม สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองดวงดีเนี่ยแนะนำให้เล่นเลยนะผม นี่ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเกมนี้เนาะ ก็สำหรับเกมนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็สามารถนำไปเล่นกันได้ครับผม เพราะตัวมันเนี่ยเก่งเนาะ ปรับมารอบนี้ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะผมเป็นตัวที่ทำจังหวะเข้าออกดีกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอามายืนค้ำแบบนานๆเนี่ยไม่ควรเล่นเนาะเล่นตัวอื่นดีกว่านะผม ก็เพื่อนๆอะไรอยากจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ